โอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งแดด แดดฮ้อนหลายมื้อเนี่ย แม่พรรณีก็เลยเข้าสวนมา ดอกกระเจียวก็เซาเป็นดอกแล้วล่ะ ดอกกระเจียว อันนี้ต้นบักม่วง ม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เขียบ บักม่วงเขียวเสวย ต้นลำไยค่ะนะ ต้นลำไย บ่ทันเอาปุ๋ยมาใส่เลย ได้ 3 ปีแล้วค่ะ แม่พรรณีว่าสิมาตัดเนี่ย ตัดเนี่ย ผักขะเนี่ย สูงแล้ว ก็เลยว่าสิมาตัดค่ะ ตัดต่ำๆ ตัดให้โป่งใหม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขียบนี่ก็เซาเป็นหน่วยแล้วล่ะเนี่ย บ่ได้กินดีดอก บักเขียบก็ได้ เอ้า ตัดออกเบิดซะ ตัดสูงโพดดอกว่าเนี่ย นี่ค่ะ หกสุโพดสวนก็ได้ ไป ค่ะ แดด ฝนจะตกอีกค่ะพี่น้อง ข้าวก็งามอยู่ เลี้ยงข้าว แต่ว่าหากย่านน้ำแจ่ง ย่านน้ำท่วมค่ะ ซุปีก็ท่วมอยู่เด้ล่ะ คันฝนดี น้ำมาทั้งเทิงหลาย ค่ะ อึ๊บ ไป สูงหลายแล้วบ่ออกยอดเนี่ยค่ะ สูงหลายบ่ออกยอด อึ๊บ น้ำค่ะ น้ำ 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 น้ำหลายคัก ว่าสิมาตัดแต่หลายมื้อแล้วล่ะ บ่ได้ใส่ถุงมือ ขี้คร้านหาถุงมืออีกละ ยามฝนเนาะค่ะ ยามฝน ที่ฮกไปหมดสวนก็ได้ เอาตาก็ได้เนาะ ฮ้อนอยู่เด้นี่ ฮกหลายพี่น้องเอ้ย ฮั้วสวนพี่น้องฮกคือสวนแม่พรรณีบ่ มันบ่ได้เฮ็ดเรื่อยนะคะ มีต้องเฮ็ดเรื่อยๆ แบบบ่ให้เขาสูง บ่ให้สูง คันสูงมาเราจะเป็นแบบนี้ ตัดออกเลย บ่ให้สูง นี่ค่ะ ลำไยพันธุ์อีดอค่ะพี่น้อง นี่พันธุ์อีดอ ปีหน้าก็สิบ่เป็นหน่วยอยู่หรือ ว้าย หกคัก ดูพุ่นน่ะ ล้มอ่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ ต้นไม้อะ ฝนสิทื่นลงมาอีกแล้วนะ บักเขียบบักเขือบ เอาออกหมด หก เออ โอ้ย หนาม อ้อมมาทางนี้ก่อน ว้าย หนามพี่น้องเอ้ย หนามผักขะก็ฮ้ายคือกันเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อ ผักขะผักชะอมเนี่ย หนามร้ายแรงเหมือนกันนะคะ ปักเจ็บมีเลือดออกเหมือนกันค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามาชม ช่องแม่พรรณีพาชม ขอบคุณหลายๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปังๆ เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า